สวัสดีครับ วันนี้พามาชม การเลี้ยงกบนานะครับ เพื่อเป็นอาหารหรือเชิงพาณิชย์นะครับ ที่กาฬสุวรรณฟาร์มกบนะครับ อันนี้เป็นกบขุนนะครับ กบเนื้อ ไซส์สวยนะครับ บ่อที่หนึ่งนะครับ นี่บ่อที่สอง นี่บ่อที่สามครับ แต่ละบ่อก็ประมาณ 2,000 นะครับ ก็จะมีบ่อใหญ่บ่อนี้น่าจะ 3,000 ตัวนะครับ นี่บ่อที่สาม บ่อที่สี่นะครับ บ่อนี้ ใสสวยๆนะครับ กบนาเลือดร้อยนะครับ สีก็จะ สีดำๆนะครับผม นี่ครับ ตัวก็จะดำเกือบหมดเลยนะครับ นี่ครับผม บ่อที่สี่ อันนี้บ่อที่ห้านะครับ สวยๆนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ จากกาฬสุวรรณฟาร์มกบนะครับ รุ่นนี้เป็น Super Black Fox นะครับ ก็เป็นกบดำคัดพิเศษนะครับ บ่อที่ห้า อันนี้บ่อที่หกครับ <coughs> บ่อที่หก เยอะนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย ก็จะมี ตัวที่ มีสีน้ำตาลนะครับ สีเหลือง ก็จะโผล่ในบ่อนี้ก็จะมีประมาณสัก10ตัวนะครับ บ่อนี้ประมาณ 2,000 นะครับ เนี่ย ก็จะมีเนี่ยครับ สีก็จะต่างเพื่อนนะครับ นะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนเขาก็จะเป็น สายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ก็คือ กบดำนะครับ พิเศษนะครับ เนี่ยก็จะมี ตัวที่ สีที่แตกจากเพื่อนนะครับ แตกต่างออกไปนะครับ จะมีจำนวนน้อยนะครับ ถ้าพ่อแม่พันธุ์สีดำทั้งหมดนะครับ ตัวลูกพันธุ์ก็จะดำเหมือนกันนะครับ ในบ่อที่7ครับ มาดูบ่อที่7ครับผม นี่ครับ เยอะนะครับ บ่อละประมาณ 2-3 พันตัวนะครับ ถ้าบ่อใหญ่ก็ประมาณ 2-3 พันนะครับ นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับที่สีไม่เหมือนเพื่อนนี่ครับ นอกนั้นก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ มาดูบ่อที่7ครับ บ่อที่7นะครับผม บ่อนี้ก็น่าจะจับขายไปด้วยนะครับ น่าจะไซส์ประมาณ 7 8 9 หรือถึง10ตัวโลนะครับ บ่อนี้ ก็เป็นกบเนื้อนะครับได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ที่เราคัด เป็นพิเศษนะครับนี่ครับ ตัวพ่อพันธุ์ก็จะมีตัวสีเหลืองอยู่ 4-5 ตัวครับ นะครับ ตัวสีเหลืองก็จะมีพ่อพันธุ์ที่สีเหลือง เวลาเราผสมจริงๆแล้ว ถ้าเราอยากได้ตัวที่มีสีดำอ่ะเราก็จะเอา เฉพาะพ่อพันธุ์สีดำนะครับนี่ครับ ดำทั้งหมดก็จะมีตัวเหลือง 3-4 ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม พ่อพันธุ์ก็มีน้ำหนักตั้งแต่2ขีด จนถึง5ขีดนะครับ พามาดูแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ แม่พันธุ์ก็ของเราก็มีตั้งแต่ไซส์5ขีด จนถึง8ขีด9ขีดนะครับบางตัวก็เป็นกิโลนะครับ อันนี้ขุนไว้ อันนี้เป็นกบ ประมาณปีครึ่งนะครับ แม่พันธุ์นะครับ ไซส์นี้ก็ให้ไข่อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ฟองนะครับ ต่อการผสมพันธุ์1ครั้งต่อตัวนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าผู้ใดสนใจลูกกบหรือ กบเนื้อนะครับไปขายต่อ ก็ติดต่อมาได้นะครับผม สนใจทักมาเลยครับ โอเคครับผม